อ่าสวัสดีครับผม วันนี้ช่างปักทำอะไรอยู่ครับผม
นะกำลังเปลี่ยนสายพานครับคอมมิ่งครับ
อ่ะ เราหรือเปลี่ยน timing กัน นะ
มันมีสองสายนะครับไม่ใช่สายเดียวนะครับ
มี มีสองสายนะครับผม
ถ้าสายเดียวไม่ได้นะครับเพราะว่าภาพเดียวก็สายในมีสายสั้นสายยาวนะครับ
นะ ใช่ไหม
ใช่ครับมันมีสองสายนะครับเดี๋ยวกำลังจะแกะให้ดูนะครับ
เดี๋ยว แล้วรถคันนี้นะครับไม่ใช่ coolant ด้วย
คูแลนไม่มีนะครับ
สนิมขึ้นมา
อย่าคูแลนไม่มี มีแต่คุณจะน็อกเล่นตายนะครับ
อ่า
อย่า
แล้วเดี๋ยวดูสายพานหน้าเครื่องด้วย
อะไรอ่ะ สิบสองเลยวะ
เส้นนี้คอมแอร์นะครับผม อืม อืมแตกหมดแล้ว เส้นนี้ปั๊ม power นะ ก็ น่าจะได้เปลี่ยนนะครับผม
เปลี่ยนแล้วครับเพราะว่ามันจะไม่เสียตังค์เยอะครับ
นะเปลี่ยน
ดูไปขาดปั๊บแล้วก็หนาวครับ
นี่เดี๋ยวไปดูเลขไมล์กันครับ ว่าระยะเปลี่ยนอยู่ที่เท่าไหร่
ก็คุณอยากรักษารถคุณจะได้เงิน
อันนี้ไมล์สองแสนหนึ่งนะครับผม นะมาเปลี่ยน timing ถ้าไม่เปลี่ยนนะมันจะลูดกระโดดข้ามฟัน mark timing นะ แล้วมันจะเกิดความเสียหายกับเครื่องยนต์นะ เดี๋ยวเราตัดคลิปไปดูตอนถอดกันเลยดีกว่า เนี่ยครับเราก็เปิดครอบ timing ออกมาแล้ว มิตซูมี timing ทั้งหมดกี่เส้นครับ
สองเส้นครับ
สองเส้น
เราเปลี่ยนทั้งสองครับ
มีเส้นเล็กเส้นใหญ่ไปทั้งสอง
ถ้าเปลี่ยนเส้นเดียวผมมีด่าลูกพี่เลยนะครับ
<laughs> ลูก
ถ้าพี่ว่าเปลี่ยนเส้นเดียวผมมีด่าลูกพี่เลยครับ
ลูกลอกเปลี่ยนด้วยไหมครับนี่
ลูกว่าก็ต้องเปลี่ยนแหละครับ
เปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยนครับเปลี่ยนหมดเลยครับ
เดี๋ยวเรามา
อันนี้เป็นคลื่นแล้วครับนี่
อ่า
ถ้าลูกพี่มาเปลี่ยนเส้นเดียวด่าลูกพี่เลยครับเห็นว่ามันเหลือเลย
ดูสภาพ
ไม่เอาแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาตั้ง mark เครื่องให้ตรงก่อนครับผมก็ เนี่ยนะ mark มัน ขีดนี้ตรงขีดนี้นะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูป ให้ดูแล้วกันอันนี้ mark ปั๊มนะครับผม แล้วมีตัวล่างอีก เนี่ย
ขีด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 ให้ก็ดูพี่
แล้วตัวเนี้ยตรงสีชมพูครับ
เอ๊ะ
มันจะตรงกับติ่งสามเหลี่ยม อ่าแล้วก็มี mark ที่พูเล่ ตรงกับสามเหลี่ยมนะครับผม นะแล้วก็ตอนรื้อให้เราระวังไอ้เฟืองชุดนี้ด้วยนะครับ อย่าให้มันแตกหรือมันหัก เฟืองมันจะไม่เต็มวงนะครับ มันจะมีเว้นห่างๆอยู่ช่วงนึงเนี่ยช่วงนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาถอดสายพานกัน อ้าวเดินกลับมาแป๊บเดียว <coughs> timing ออกมาเส้นหนึ่งแล้ว เส้นใหญ่ใช่ไหมครับคุณปักเส้นแรก
เส้นใหญ่ครับเส้นใหญ่ครับเส้นใหญ่ครับ
นะก็มีชุดเฟืองพูเล่มานะอันนี้ เขา mark ไว้ คนถอด mark เอาไว้นะครับ มีเฟืองที่ผมบอก เนี่ยมันจะไม่เต็ม นะแต่ที่เหลือจะเต็มหมดนะ เอาวางกลับคืนนะครับเดี๋ยวคนใส่เขาจะหลง ดูสภาพ timing เริ่มดูบางๆแล้วนะ ใกล้ขาดแล้วเนี่ย นะครับเริ่มดูบางๆแล้ว เดี๋ยวผมไปเทียบของใหม่ให้ดูนะครับผม นะอันนี้คือมันบางแล้วนะ นะเราดูตอนถอด อันนี้กำลังพิจารณาอะไรอยู่ครับ
ทางถอดหกเหลี่ยมครับคุณน็อตครับ นี่น็อตเบอร์สิบสองตัวหนึ่งครับแล้วก็หกเหลี่ยมนี่ครับตัวนี้สองตัวครับถ้าคุณไม่
อืม
คลายน็อตเบอร์สิบสองครับหกเหลี่ยมไม่ได้นะครับ นี่ครับเบอร์สิบสองไตนะครับนี่ตัวหนึ่งครับนี่ อยู่ใต้โมลี่ครับ
ไหนมองไม่เห็นครับ
ไม่เห็นนะครับคุณไม่สอบมันใต้ครับนี่นี่น็อตตัวหนึ่งครับนี่ นี่ครับนี่ไฟหนึ่ง
ชี้
อันนี้
อ๋อ
อ่า
เรื่องใต้
น็อตตัวสองตัวนี้ครับแล้วก็หกเหลี่ยมตัวนี้ครับ
หกเหลี่ยมตัวไหนครับตัวที่มีตัวที่มีสปริงใช่ไหมครับโอเค
ตัวนี้ครับตัวสปริงครับ ครับคุณไม่ใครคุณก็ไม่ออกนะครับ ว่านี่ทำมาสามรอบแล้วจะจำได้แล้วครับ ดูพี่พางานนะครับทำนี่ดูพี่พางาน ไม่คือ
นะ จะบอกยันมันครับ
ไม่ ไงนะไม่ได้ออกง่ายไงครับ
อันนี้ก็ควรเปลี่ยนนะเปลี่ยนทุกรอบเลย บอกยัน ลูกลอก ลูกลอกก็ลืม มีความไหม้นะครับผม โอ้อันนี้ลูกลอกสายพาน
อืม
ลูกลอกเส้นใหญ่มีสองตัวพี่มีสองตัวหรือตัวเดียว
ตัวเดียว
ตัวเดียวมีกระบอกยัน
วางยัน ไทยนะนะครับ
อืมนะครับผมตอนถอดนะครับ ตัวนี้มันเป็นหกเหลี่ยมนะให้หาลูกบล็อกที่เป็นหัวหกเหลี่ยมนะ นะอยู่ไหนล่ะ หาบล็อกแบบนี้นะครับ อ่าน่าจะหกมิลนะตัวนี้ห้ามิลมันหลวมไป หาตัวที่หัวดีๆนะครับหัวแข็งๆนะขันออกมันจะได้ไม่เสียนะ บางคันเนี่ยเขาขันมาแล้วหัวมันไม่ค่อยดีแล้วเขาใส่กลับมาเนี่ย งานครั้งต่อไปเนี่ยพวกผมงานมันจะยากนะครับผมพาเสียเวลาเราด้วย ต้องระวังนะครับไอ้พวกหัวหกเหลี่ยมเนี่ย นี่ถอดอะไรครับ
ถอดโมลี่ลูกโมลี่ ถอดสายพานครับ มีตัวตั้งสายพานครับตัวหนึ่งครับ ตัวตั้งมัน แต่ขึ้นได้ลงได้ครับมันเป็นให้มันยืดตัวที่ได้ครับตัวตั้ง งัดตั้งครับ ไม่ใช่ครับเดี๋ยว
ตอนนี้เราจะทำอะไรครับ
เชื่อมโบกน็อตออกครับ
เพราะอะไรทำไมต้องเชื่อมครับ
เพราะหัวมันรูดครับผม
อ่า
หกเหลี่ยมครับหัวมันรูดครับผมจะเชื่อมครับ
เพราะถ้าไม่เชื่อมก็เอาสายพานออกไม่ได้
สายพานออกไม่ได้เข้าไม่ได้ครับ
อืม
เอาออกได้ครับแต่ว่าเข้าไม่ได้ครับมันแน่นติ๊กครับ
อ่า ก่อนเชื่อมปลดขั้วแบตเตอรี่ก่อน
ถอดตัวไปที่ก่อนครับผม ถอดตัวที่ถอดพวกคุณพร้อมแล้วครับอยู่นะ มาตรงนี้นะมันไม่ใช่ว่าเล่นเล่นเล่น เดี๋ยว ตัวเล่นเลยยากครับ อ๋อ อ๋อ โอ้ยหาครับผู้เห็นผู้ ไม่สะอาดสะตาอะไรครับผู้เห็นผู้ดิ อืม น็อตอีกตัวหนึ่งได้มาใส่โอ้น็อตตัวนี้เด้
เดี๋ยวพัก พักไว้ก่อน
เอาตัวกดแล้วน็อตตัวใหม่มาใส่อีกตัวหนึ่งให้มันออกมาอีกก่อนนะ ไม่เห็นเลย เออมันคือจีเนียนโคตรกันแม่มันเถอะ การรู้สึกขันยาผมเสียดีนะ
อันนี้ตอกลูกบล็อกเข้า
ตอบว่าเข้าครับ
ตอกไปเสียวไปฝาหน้าจะร้าวด้วยป่ะ
ว่าอยู่ครับ อย่าไปพูดอย่างนี้ครับ
<laughs>
แบบกินกันนะครับผม ออกนะครับลูกนะคอนต่อให้หน่อย
โอ้ เป็นความพยายามครั้งที่อะไรครับครั้งที่สามแล้ว
ให้สามครับผมก็ต้องห่วงครับต้องวันเหรอครับวันนี้ พยายามครับ
<laughs> งานงอกนะครับผม
งานแบบทำงานแบบ ใครจะไปวิ่งอยากทำงานงอกครับ นี่เขาเรียกการการสร้างขึ้นมาครับ มาตรฐานเก่าๆครับ โอ้ยใช่ครับเชียงครับสุดยอดนะครับ โอ้โหครับแน่นอนครับแน่นอนมาก เส้นนี้
แต่แน่นอนเราจะมาลุ้นว่ามันจะออกให้หรือเปล่า
แน่นอนเราจะขาดไม่ขาดนะครับน็อต เต็มข้างล่างมันเต็มไม่ได้ครับเต็มข้างก็เต็มแล้วครับ ข้างล่างก็จะเต็มสักหน่อยครับเพราะว่า เดี๋ยวนะครับเต็มข้างล่างกันนะครับ
อืม
ไม่อยากมาติดหน้าติดหลังครับ
อันนี้แต้มข้างล่างด้วย
แต้มหลังเลยนะครับ ฟอกให้มันหนานะครับตัวนี้ ฟอกให้มันหนาอย่างเดียวนะครับ
น่าจะอยู่แล้วนะครับโดนสปริงแล้ว น่าจะได้เปลี่ยนสปริงด้วย
ตรงนี้แต้มมันหนาครับ ถ้าไม่ออกผมก็จะ ยกการงอครับเข้าลงกลึงอย่างเงี้ย
ทำไงยกเครื่องเข้าลงกลึงเหรอครับ
มันจะเป็นลักษณะนั้นแหละครับ สปริงไม่มีอ่อนนะครับสปริงแต่ว่าเราก็จุ่มน้ำไปเรื่อยครับน้ำพรมไปเรื่อย ถ้าเราไม่ได้ถ้าไม่ใส่น้ำครับมันละสำรองว่าครับ สปริงคุณลาแน่นอนครับตอนนี้ไม่ใช่ลาโง่แล้วครับ
เปล่าครับ โอ้โหออกเว้ย
นี่
ออกไหม
ออกแล้วครับผมโอ้
วู้
เขาไม่เก็บขามันก็ไม่เอาออกครับพี่ใส่แว่นตาไม่ได้นะครับตอนนี้มันมืดครับออกแล้วครับมือครับมือออกแล้วครับพี่โยครับ เออนี่ครับพี่พี่ดีใจแล้วครับตอนนี้ลูกพี่ดีใจมากครับ
ต้องมาดู
สปริงไม่เสียครับ
ไหนมาดูดิมามามาวางดูดิ
นี่ครับ
สปริงเอาวางวางวางตรงนี้เลย
มาครับบูทบูทบูทไม่เสียครับมีแต่เปลี่ยนแต่น็อตครับพอ
ร้อนเลย
เรามีขายครับเราตรงนี้ครับ
เนี่ยตัวปัญหา
ตัวปัญหาครับตัว
ไอ้เหี้ยน็อตตัวเดียว เชื่อมมันออกมา
แล้วก็ไปดูในกลุ่ม
สปริงแล้วก็
ใช้ได้ครับ
อ่าแล้วก็ตะไบแต่งๆมันให้มันกลับมาเหมือนเดิม
เอกใจหน่อยครับ ได้เหมือนเดิม
นะสปริงไม่เสีย
ไม่เสียครับ
ตายครับ เนี่ยแหละน็อตตัวเดียว
ได้ ตัวเดียวครับไอ้เหี้ยครับตัวเดียวครับ
เนี่ยหัวหกเหลี่ยมข้างในมันรูด นี่นะครับที่เราจะเปลี่ยนก็มีสายพาน สายพานอะไรวะคอมแอร์ timing สองเส้นนะครับแล้วก็ชุดลูกรอก ส่วนตัวไฮดรอลิก ยัน นะ อันนี้เขาเปลี่ยนมาเมื่อรอบที่แล้วแล้วแหละ มียี่ห้อมันอยู่ นะแต่ตัวนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับผมน่าจะงบลูกค้าน้อยด้วยแหละ นะแต่ถ้ามีงบก็ควรเปลี่ยนนะอันนี้อันนี้ทำอะไรครับเนี่ย
ขัดขัดกระจกครับ
เราขัด ขัดไฟหน้าเนาะ
ขัดไฟหน้าครับ
ขัดกระจกเหรอ
ครับ
มันไม่ใช่พลาสติกเหรอ
ครับพลาสติกครับ เดี๋ยวเปลี่ยนกระดาษทรายก่อนนะครับ
ครับหลังจากที่เอากระดาษทรายลูบแล้วนะเดี๋ยวเราจะมา ขัดกันนะก็ลูบเอาคราบเหลืองๆมันออกนะครับใช้เบอร์แปดร้อยแล้วก็เบอร์พันนะ แล้วเดี๋ยวลูบเอาคราบเหลืองๆมันออกกันนะ เอ้ยตอนนี้ยังทำอะไรอยู่ครับผม
แล้วก็ประกอบสายพานครับ
ประกอบสายพานอันนี้เส้นเล็กก่อนเนาะ
เส้นเล็กครับ
เส้นเล็กน้ำตกไหม
เส้นเล็กน้ำตกครับ
อ๋อน้ำตก ใส่เนื้อไหม
ไม่ใส่ครับ
เนื้อเปื่อยไหม
ไม่เอาเนื้อเปื่อยครับ
นี่ครับสายพานใหม่ ตอนประกอบดูด้วยนะครับมันมีทิศทางหมุนด้วยนะครับช่าง
ที่ทางหมุนครับเราต้องไปทางนะครับ
ใส่ให้ถูกทิศทางนะจะมีลูกศรนะ
ครับ
อะไรสายพาน ยูนิตะ สองเส้น
นะ
ตอนนี้กำลังคำนวณนะครับ ก่อนใส่ก็ ทำไงจัด mark ให้ตรงก่อน
จัดมากแล้วครับ
อ่าเดี๋ยว mark เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู ครับผมก็ตอนนี้ก็ใส่แล้ว มี mark อะไรบ้างนะ มี mark ปั๊มหนึ่งนะครับ
ปั๊มหนึ่ง
ตรงนี้ตรงกับตรงนี้ แล้วก็ตัวนี้สปริงไขว้แบบนี้นะครับ ตอนใส่ก็งัดนิดนึง งัดลูกรอกตัวนี้ขึ้นเนาะ
ครับ
แล้วก็อัดตัวนี้ให้แน่นนะครับ แน่นก็พอนะ แน่นมากขาดนะ แล้วก็ mark ตัวนี้ ตัวนี้จะเผา balance นะ ถ้าผมจำไม่ผิด ตัวนี้จะตรงกับสามเหลี่ยมตรงนี้
ได้ครับ ตัวนี้ก็ตรงกับตัวนี้ครับ
ตัวไหนอีกครับ
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ใหญ่ตรงนี้ไหมปลายนี้ไม่นี่นี่นี่มุมนี้ตรงนี้
นี่เหรอ
เนี่ย มันจะเป็นตรงกับ ตัว
อันนี้เส้นนอกว่ะ
ไม่อันนี้เส้นไม่ mark ตัวนี้โมเลตัวนี้กับตัวนี้ครับมันจะตรงกันตรงนี้ จะมีเดียฟันฟันของมันอยู่ครับ
อ่า อ่า
นี่ตรงแล้วครับ
โอเค
นี่ครับเรียบร้อยครับ ตัวนอกครับ
หลักนะคุณเล่หลัก
ตัวนี้ครับเข้าไปก่อน
ใส่แผ่นนี้เข้าไปก่อนฝั่งไหนเข้าครับ
ครับผม ฝั่งด้านนี้เข้านะครับ
อ่าเอาด้านเงาเงาเข้า
ครับ
มันจะมีริมบังคับมันอยู่
ใช่แล้วครับผม
ถ้าใส่ไม่เข้าก็คือไม่ตรงล็อกมัน
ไปเข้าแล้วครับนี่ตัวแรก
อ่า นี่ใส่เฟืองชุดนี้ลงไป
ใส่ตัวนี้ตัวนอกนะครับ
อ่า ระวังเฟือง ระวังเฟืองแตก
วางเป็นแตกนะครับผม
อ่า ใส่เข้าไป มันมีริมบังคับอยู่นะครับ
ครับ
มาใส่เข้าไป
นี่ครับ
โอ้ นี่คือ mark ที่บอก
ครับ
จุดนี้ตรงกับนี่
ครับผม
โอเค นี่ใส่สายพานเส้นใหญ่
ใส่ตัวใหญ่นะครับ
นะครับผม ระหว่างในช่างใส่สายพานนะ ผมก็จะให้ดูไฟหน้านะ นี่คือขัดแล้วนะ ก็ใสขึ้นนะครับผม ก็ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ไม่ใสถึงกับของใหม่หรอก อันนี้มันแตกลายงาข้างในนะ มันไม่ออก เนี่ย เดี๋ยวไปดูเทียบกับข้างโน้นกัน ข้างนี้เหลืองอ้อยเลยนะ เดี๋ยวขัดข้างนี้ต่อนะครับผมกำลังใส่สายพานนะครับผม นะ ระหว่างที่ใส่ผมก็จะอธิบายไป ก็ตรวจสอบซีลต่างๆนะครับ ในห้อง timing ต้องไม่มีน้ำมันนะครับผม พอสายพานชุดนี้ไม่ถูกกับน้ำมันนะ ถ้ามีน้ำมันรั่วก็ต้องเปลี่ยนซีลนะครับ แต่คันนี้มันไม่มีรั่ว แล้วก็ประกอบใส่ได้เลยนะครับ ตอนใส่ไอ้แขนตัวเนี้ย สังเกตนะครับผม น็อตมันจะมี mark นะครับ ให้หันด้านตัวเลขมันออกนะ แล้วใต้นี้จะมีจุดนะครับ ตัวจุดนี้จะแตะกับตัวหัวกระบอกไฮดรอลิกที่ยันนะ ถ้าบางทีมันใส่กลับทางกันก็ได้นะครับผม นะ นี่ บางคนใส่อยู่ท่านี้ หันน็อตตัวนี้ออกมาตรงนี้ผิดนะครับผม ต้องอยู่ท่านี้นะครับ ให้ดูลักษณะ จะอยู่ท่านี้นะครับผม แล้วจะสามารถคล้องสายพานใส่ได้นะครับ เพราะถ้าผิดท่ามันจะคล้องสายพานใส่ไม่ได้นะครับผม นะครับผมตอนใส่สายพานนะ พวกผมมันจะคล้องสายพานเข้าไปก่อน ตามรูปนะครับผม แล้วก็ใส่ตัวลูกรอกตัวนี้เข้าไปนะครับผม แล้วงัดสายพานเข้านะ ถ้าเราจัดฟันมันตรงทุกอย่าง ตอนที่เรานี่นะครับ ใส่ชุดกระบอกยัน มันจะไม่ฝืนครับ มันจะไม่ได้เอามือแบบใส่บนแล้วแบบต้องดันล่างเข้าไป เพราะถ้าฝืนปุ๊บเนี่ย เราใส่นี่เข้าไปได้ปุ๊บ ตัวลูกรอกจะมายันสายพาน แล้วสายพานเส้นล่างจะโดนตึงครับแล้ว mark mark ตัววงกลมข้างในเนี่ยมันจะเคลื่อนไปทางโน้นนะครับเราต้องจัด จัดฟันมันดีๆ พอจัดถูกต้องปุ๊บเราแค่ดันลูกรอกนี้ลงปุ๊บง่ายๆเลย ตัวเนี้ยชุดกระบอกยันจะสวมเข้าไปง่ายๆเลยแล้วก็ใส่น็อตจะไม่มีฝืนกันเลยครับ แล้วก็ดึง ดึงเหล็กออกนะผมใช้เป็น ดอกรีเวทนะครับผมเอาไฮดรอลิกอัดหรือแม่แรงก็ได้แล้วก็เสียบ ดอกรีเวทค้ำเข้าไป พอเราใช้เสร็จแล้วแล้วก็ดึงรีเวทออกกระบอกยันก็จะขึ้นมายันตัวนี้ก็จะตึงสายพานละ ก็ประมาณนี้ครับ ครับผมหลังจากหมุน mark ตรงแล้วนะ ก็ mark บน
ตรง
โอเคมาบนตรงกัน mark ปั๊ม นะ mark ปั๊มตรงกันนะครับ ตรงนี้ตรงกับบาทนี้ แล้วก็ mark ตัวนี้ไม่มั่นใจว่าเป็นเพลา balance หรือปั๊มน้ำมันเครื่องนะ
ปั๊มเครื่อง
อ่านี่ จุดสีชมพูนะครับเป็นฟันมัน นี่ตรงกับสามเหลี่ยมข้างใน ตัวล่างอีกไฟหน่อยครับ
มือมือช่วยนะครับ
อ่าเนี่ยตรงนี้ตรงกันกับสามเหลี่ยมนะครับ กล้องมันจะมืดหน่อย นี่นะครับ แล้วก็ตัวที่ส่องยากเลยคือตัวนี้ เอาไฟส่องกระจกหน่อย
นะครับ ตาคนมองไม่เห็นครับตอนนี้ยังหาหาเฟืองบัตรเฟืองพันไม่เจอครับ
เนี่ยส่องส่องมาที่กระจก เออ เนี่ยนะครับมันมองไม่ค่อยเห็นเนี่ยอ่านี่เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่นะครับมันจะมีจุดวงกลมแล้วก็สามเหลี่ยมอยู่ นะก็ให้ทั้งหมดนี้ตรงกันนะครับแล้วก็หมุนไปห้ารอบกลับห้ารอบแล้วก็มาเช็คอีกทีถ้าตรงกันก็ ใส่พูเล่หน้าก่อนนะครับแล้วก็ลองสตาร์ทเครื่องดูถ้าไม่ใส่พูเล่ ตัวเฟืองตัวเนี้ย
เดี๋ยวมันวิ่งออกนี่ครับ
อ่ามันจะวิ่งออกมาครับเลยเดี๋ยวจะงานเข้า
มันเคยเข้าแล้วครับครั้งนึงนะครับ
สตาร์ท นี่นะครับผมเราสตาร์ทเพื่อ test ดูไม่มีเสียงผิดปกติของเครื่องยนต์นะครับผมแบบนี้ถือว่าผ่านนะ ดูสายพานต่างๆ นะ
ตอนนี้น่าจะเกินสามนาทีครับ
อ่ะพอละดับเครื่องเลย นะครับผม
ตอนนี้เป็นลูกมือนะครับกำลัง
นี่เรียบร้อยยังครับเนี่ย
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ไล่ลมอะไรเรียบร้อยแล้ว
ไล่ลมไล่อะไรครับเรียบร้อย
อ่ามีขัดไฟหน้าด้วยคันนี้
ใส่หน้าครับ
อืมค่อยดู สดใสขึ้นหน่อย
เดี๋ยวจะค้าครับบอกว่ารอบหน้าเปลี่ยนต้องคาบนเข้าล่างใหม่หมด
เปลี่ยน timing ก็แสนโลแสนสอง
หนึ่งสอง
นะไม่น่าเกินนั้นเกินนั้นก็ น่าจะได้โอ้โหคอนเครื่อง นะครับคลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับสวัสดีครับ